สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลนะครับ เจ็ด เมนูมาม่า จานเดียวทำง่าย อร่อยได้ในราคาประหยัด ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงระยะเวลานี้นะครับ เมนูมาม่าน่าจะเป็นเมนูที่ทำง่าย และก็อยู่ในช่วงวิกฤตขนาดนี้ด้วย ก็ต้องบอกเลยว่าจะไม่มีใครที่ไม่เคยกินมาม่านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือก็ต้องประหยัดแล้วก็ในส่วนของสถานการณ์นะครับ ในช่วงขณะขนาดนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะได้เลิกแกนแกะซองมาม่าออกมากินนะครับ เพราะมาม่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราคุ้นเคยครับ ไม่ได้มีไว้แค่ฉีกซอง เติมน้ำร้อนนะครับ และกินประทังชีวิตเอา เพราะมาม่าซองละไม่กี่บาทสามารถนำไปทำเมนูอร่อยๆได้อีกตั้งหลายเมนูนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง มาม่ายำปลากระป๋อง เริ่มต้นเมนูมาม่าด้วยกันมาม่ายำกระป๋องนะครับ เมนูเบสิกที่เป็นการจับคู่เพื่อซียามสิ้นเดือนนะครับ อย่างมาม่ากับปลากระป๋องมายำรวมกัน เพิ่มความแซ่บอร่อยและแน่นเครื่องมากยิ่งขึ้น ส่วนผสมและเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ แป๊บเดียวก็ได้เมนูมามาม่าง่ายๆมาแล้ว วิธีทำนะครับผมก็คือต้มน้ำให้พอเดือดนะครับ แล้วใส่เส้นมาม่าลงไปต้มสักครู่ จากนั้นก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำ ตักใส่ชามเตรียมไว้ เทปลากระป๋องใส่ชามครับ เพราะถ้าเทลงไปในมาม่าเลยก็จะได้ทั้งเนื้อและทั้งน้ำจะทำให้เลี่ยนนะครับ แล้วตักเนื้อปลาชิ้นสวยๆวางไว้บนเส้นมาม่า ใส่หอมใหญ่และพริกขี้หนูซอยวางลงไปให้สวยงาม ตามด้วยเครื่องปรุงมาม่าครับ บีบมะนาวลงไป เทน้ำที่ต้มมาม่าลงไปให้พอท่วมเส้น นี่นะครับ โรยผักชีเล็กน้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ สอง ลาบมาม่า อีกหนึ่งเมนูมาม่าแซ่บครับที่อยากให้ลองนั่นก็คือลาบมาม่า จับเส้นมาม่านะครับมาปรุงให้คล้ายกับลาบแบบอีสาน ที่สำคัญสูตรนี้ยังใส่ตับวัวและเพิ่มความแซ่บและประโยชน์อีกมากขึ้นอีกด้วย แถมวิธีทำง่ายๆมากๆครับ ไม่ต้องปรุงรสให้เสียเวลา วิธีทำนะครับก็คือลวกเส้นมาม่านะครับ และตับวัวให้สุก ใส่ลงในอ่างผสมเตรียมไว้นะครับ ใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สาม มาม่าปลาสลิดกรอบ อีกหนึ่งเมนูมาม่าที่ทำง่ายมากครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย แค่จับมาม่าลวกมาเติมเต็มความอร่อยด้วยปลาสลิดทอดกรอบกับผัก อีก สองสาม อย่างก็ได้เมนูมาม่าง่ายๆแล้วครับ วิธีทำก็คือลวกมาม่ากับหน่อไม้ฝรั่งจนสุก ตักขึ้นจนสะเด็ดน้ำแห้งนะครับ ใส่ผงปรุงมาม่าครับ และพริกชี้ฟ้าแดงลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักใส่จานนะครับ วางปลาสลิดทอดกรอบบนเส้นมาม่าครับ แต่งด้วยใบโหระพาให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟ สี่ มาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบ ใครที่ชอบกินมาม่าผัดหรือผัดมาม่าก็ต้องมาดูเมนูนี้สักหน่อยนะครับ เติมความอร่อยให้มากยิ่งขึ้นกับเมนูมาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบ แค่นึกถึงกลิ่นหอมๆของผัดขี้เมาก็ลอยมาแล้วนะครับ แถมยังมีหมูกรอบเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น ส่วนสาวกมาม่านะครับ น่าจะนำไปลองทำดูกันสักหน่อย วิธีทำนะครับก็คือ ต้มมาม่าในน้ำเดือดจนนิ่ม ตักขึ้นสะเด็ดน้ำเตรียมไว้ โขลกกระเทียมกับพริกขี้หนูเข้าด้วยกันพอหยาบเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะครับ นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง พอร้อนใส่กระเทียมกับพริกที่โขลกไว้ลงผัดจนหอม จากนั้นใส่หมูกรอบ ข้าวโพดอ่อน พริกหยวก และคะน้า ลงผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ตามด้วยมาม่าที่ต้มไว้ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ชิมรสตามชอบนะครับ แล้วใส่ใบกะเพราลงไป ผัดให้พอทั่ว แล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย ห้า มาม่าผัดขี้เมา เจนะครับ ถ้าใครอยากกินมาม่าผัดแบบไร้เนื้อสัตว์ดูบ้าง หรือใครที่กินมังสวิรัติประจำทุกวัน หรือ วันเกิดนะครับ คงจะต้องจัดเมนูมาม่าผัดขี้เมาเจนะครับ จานนี้เลย ที่นอกจากจะทำง่ายอิ่มท้องและได้บุญนะครับ เพราะไม่มีเนื้อสัตว์เลย มาม่าผัดขี้เมาจานนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำอีกด้วย วิธีทำนะครับผมก็คือ ลวกเส้นมาม่าจนสุกพอคลายตัวนะครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เคล้าให้เข้ากันครับ เตรียมไว้ ใส่น้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ใส่เต้าหู้ลงทอด ตามด้วยเห็ดหอมทอดพอเหลือง ตักใส่จานเตรียมไว้ เทน้ำมันจากการทอดเต้าหู้ออกให้เหลือแค่พอคลุกคลิกแล้วลดไฟลง ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนแล้วครับ แล้วใส่พริกขี้หนูลงไปผัด จากนั้นใส่กะหล่ำปี ข้าวโพดอ่อน และเห็ดหูหนูดำลงผัดไปผัด ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ ผัดจนเริ่มมีกลิ่นหอม ใส่เส้นมาม่าลงไปผัด ใส่ซอสปรุงรสที่เหลือ ตามด้วยน้ำตาลทรายผัดให้เข้ากัน สุดท้ายใส่พริกไทยสด ผักชีพริกชี้ฟ้าแดง และใบกะเพรา จากนั้นเปิดไฟแรงขึ้น แล้วรีบผัดจนเข้ากัน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย หก เบอร์เกอร์มาม่า ใครจะไปเชื่อว่าจะนำเส้นมาม่ามาทำเป็นเบอร์เกอร์ได้นะครับ แต่ได้เห็นเมนูนี้แล้วบอกเลยชีสเบอร์เกอร์มาม่า แล้วจะทำเป็นการนำเส้นมาม่ามาใช้แทนแป้งเบอร์เกอร์ สอดไส้ด้วยเบอร์เกอร์เนื้อบด และเติม option ให้แน่นคล้ายกับเบอร์เกอร์ทั่วๆไป วิธีทำนะครับก็คือนำเส้นมาม่าไปต้ม อย่าให้เละมากนะครับ เทน้ำออกจนหมดแล้วตอกไข่ไก่ใส่ลงไป ใส่เกลือป่นและน้ำตาลทรายเล็กน้อย เคล้าผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะทรงกลมที่รองด้วยพลาสติกถนอมอาหาร ทำทั้งหมดสองถ้วยนะครับ แล้วนำมาซ้อนทับกัน นำไปแช่เย็นหรือช่องช่องแช่แข็งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ผสมเนื้อบดกับเบคอนสับครับ พาร์เมซานชีส เกล็ดขนมปังและไข่แดง โรยด้วยเกลือป่น พริกไทยป่น เคล้าผสมให้เข้ากัน จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลมแบน ห่อด้วยพลาสติกถนอมอาหาร นำเข้าแช่เย็นเตรียมไว้ ทำซอสครับ โดยผสมซอสมะเขือเทศ มายองเนส มัสตาร์ดเข้าด้วยกันเตรียมไว้ ผัดหอมใหญ่กับเนย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น และพริกไทยป่น ผัดจนนิ่มครับและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล นำเส้นมาม่าออกจากพิมพ์นำไปทอดด้วยไฟกลาง จากนั้นทอดเนื้อบดด้วยไฟแรงจนสุก ทำไข่น้ำโดยต้มน้ำกับน้ำส้มสายชูเล็กน้อย พอเรือน้ำเริ่มเดือดให้ตอกไข่ใส่ลงไป ระวังอย่าให้แตกนะครับ ต้มประมาณสองนาทีก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำที่เตรียมไว้ ประกบเบอร์เกอร์เข้าด้วยกันนะครับ โดยวางเนื้อบดลงบนมาม่าบัน ตามด้วยชีส ทาซอสให้ทั่ว ประกบด้วยมาม่าบันอีกแผ่น ทับด้วยไข่น้ำเสิร์ฟพร้อมหัวหอมผัด ผักสลัดน้ำราดซีซ่านะครับ เจ็ด พิซซ่ามาม่า อีกหนึ่งเมนูที่จะจับเส้นมาม่าบ้านๆมาดัดแปลงให้กลายเป็นเมนูใหม่ที่ดูดีและหรูหรากว่าเดิมกับเมนูพิซซ่ามาม่า จะใช้เส้นมาม่าแทนแผ่นแผ่นแป้งพิซซ่านั่นเอง ช่วยประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลย ทำก็ง่าย เป็นเมนูไอเดียเก๋ๆนะครับ วิธีทำนะครับผมก็คือต้มเส้นมาม่าในน้ำเดือดจนสุก ตักขึ้นสะเด็ดน้ำเตรียมไว้ ตีผสมไข่ไก่กับนมสดและเกลือจนเข้ากันดีๆ แล้วใส่เส้นมาม่าลวกสุกลงไป ใช้ส้อมคลุกเคล้าให้ทั่ว ตักใส่ลงในพิมพ์วงกลม ใช้ส้อมเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นนำเข้าอบที่อุณหภูมิ สี่ร้อยยี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ สิบ นาที นำออกจากเตาอบ ทาริคอตตาชีสด้านบนมาม่าให้ทั่ว ตามด้วยซอสพิซซ่าเกลี่ยให้ทั่ว โดยโรยมอสซาเรลล่าชีสขูดลงไป นำเข้าเตาอบอีกประมาณ สิบห้า นาที จนชีสละลาย และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล นำออกจากเตาครับ วางทิ้งไว้ประมาณสิบ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก่อนตัดเป็นชิ้นพร้อมเสิร์ฟ ก็บอกก่อนเลยว่าเมนูมาม่าแต่ละจานนี้นำมาเสิร์ฟเนี่ยโดน่าเด็ดโดนใจนะครับ ลองทำเมนูดูก็ได้นะครับ จะได้ฉีกจากกฎเดิมๆของมาม่าที่ต้มนะครับ ยังไงมีข้อคอมเมนต์ติชมพิมพ์มาได้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางเรา